เท่าไหร่อีเทป
ช่วงบ่าย
มึงรีบจัดการเรื่องเหี้ยอยู่ได้
อย่าวิ ช่วงบ่ายบ่าย
นะคะพรุ่งนี้ประมาณบ่ายสอง
ช่วงบ่าย บ่ายโมงเลยแม่
ประมาณบ่ายโมงนะประมาณบ่ายโมง
เออ
อีสัตว์มึงให้ ทำการของมึงอีควาย ไม่รู้จักหน้าที่
เออเร็วๆ
การของมึงคือหนีบพระเกศาอีโง่
เอออย่าวีนโอเค number one
เป็นได้แค่ข้าไถโง่เนี่ย
โอเค number one
โอ้ย number one แหมอีสัตว์มาพูดได้ไม่ใช่ภาษาของเมืองทิพย์โง่ โอ้ยกูจีบ้าตาย number one number one ควยสิ อีดอกทอง
โอเคโอเคอย่าวีนนะ อ่า
โอ้ย
แล้วแม่ก็ให้กำลังใจ
กูไม่เคยเสี้ยมสอนอีควายนี่ให้เกิดมา number one number two เลย
อ่า แล้วจะพูดอะไรถึง
รับอยู่ค่ะ
แรงอย่างแม่เออ
นะคะแรงกว่าควายอะไร
เออโอเค
แหมอีสัตว์ ที่คำพูดแบบนี้เอง
เออ
เวลามึงไปออกกับชายโง่
เออ
ชอบทำให้เมืองที่เสื่อมเสียอีสัตว์เนี่ย
โอเค number one อย่าวีนอย่าวีน
ไป number one ที่อื่น ไม่ใช่การของมึง กูให้ทำผม แหม พูดได้ก็บุญโขและอีดอกทอง แหมจะไปพูด number one number two อีดอกทอง มึงไปได้ผัวชาวอังกฤษมาเมื่อไหร่เลย
เออ
เมืองกูไม่นิยม
เออ
ไม่นิยมสมสู่กับดั้งขอจำไว้
<laughs>
ไม่ต้องมาใช้ number one number two กับกู
เออ